เผย สิบ อันดับความลับแฮร์รี่ พอตเตอร์ที่ไม่มีในหนังสือและไม่มีในหนัง เรียกได้ว่าความลับนี้พิเศษสุดๆ ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอส พี ไอ ด้วยนะ ช่วงนี้ยอดตกตก อย่างไรก็ฝากด้วยนะ อยากให้แอดทำคลิปไหน อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ล่ะ ไปดูกันเลย ความลับที่หนึ่ง แฮร์รี่ พอตเตอร์ภาคสอง ตอนที่บาซิลิสกัดแฮร์รี่ ทำไมเฮอร์คลัสถึงไม่ถูกทำลาย โดยมีแฟนคลับบางคนรวมถึงแอดด้วยก็สงสัยว่าทำไมใน Harry Potter The Chamber of Secrets Horcrux อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือตัวแฮร์รี่ ทำไมไม่ถูกทำลาย ตอนที่ใช้เขี้ยวงูของบาซิลิสทำลายหนังสือของทอมริดเดิลซึ่งคำถามนี้ เจ เค Rowling ก็ได้ไขข้อกระจ่างแจ้งว่า ในการทำลาย Horcrux นั้นต้องทำลายแบบสิ้นซาก หรือไม่สามารถนำมาซ่อมแซมได้อีกเลย ทำให้แฮร์รี่จำเป็นต้องตายไปก่อน เหมือนในภาค เจ็ดจุดสอง จึงจะสามารถทำลายได้นั่นเอง และการทำลายนั้นก็ต้องใช้เวทมนต์พิเศษด้วยความลับที่สอง เจ้าปุกปุยสุนัขสามหัว หายไปไหน งานนี้ เจ เค Rowling เฉลยเองว่า ดัมเบิลดอร์ ได้ส่งเจ้าปุกปุยสุนัขสามหัวที่เฝ้าห้องประตูภาคแรกกลับไปยังกรีซ ซึ่งเป็นถิ่นเดิมของพวกมัน ซึ่งดัมเบิลดอร์บอกว่าไม่อยากปล่อยมันไว้ในป่า ลกๆฮะนะ ก็เลยกลับไปอยู่ในถิ่นเดิมประเทศกรีซนั่นเอง
Eee! Ah!
สาม ทำไมบ้านของตระกูลแบล็กถึงตั้งอยู่กลางบ้านมักเกิลได้ ทั้งๆเป็นพวกเลือดบริสุทธิ์ แต่ทว่าตระกูลแบล็กกลับไปสร้างบ้านอยู่ท่ามกลางบ้านของพวกมักเกิลได้ โดย เจ เค Rowling ได้อธิบายไว้ว่า เพราะตระกูลแบล็กปรารถนาอยากได้บ้านอันสวยงาม พวกเขาจึงโน้มน้าวให้พวกมักเกิลให้ออกไปแถบนั้นแล้วก็ไล่มนต์เอาไว้เพื่อที่ไม่ให้พวกมักเกิลได้รู้นั่นเอง หรือกล่าวได้ว่าตระกูลแบล็กเนี่ยอยากได้บ้านทรงแบบมักเกิลนะนะ พอบ้านของพ่อมดแม่มดก็มีสไตล์ที่เก่าๆ ความลับที่สี่ แฮร์รี่และโวลเดอมอร์เป็นญาติห่างๆกัน แฟนๆแฮร์รี่ พอตเตอร์รู้หรือเปล่าล่ะว่าแฮร์รี่ พอตเตอร์กับลอร์ดโวลเดอมอร์เป็นญาติห่างๆกัน ซึ่งทั้งคู่ต่างก็สืบเชื้อสายมาจากตระกูล
เพเวอเรล
หลักฐานนั้นก็คือ ของที่ทั้งคู่ต่างมีนั้นก็มาจากตระกูล โดยแฮร์รี่ได้รับผ้าคลุมล่องหนจากเจมส์พอตเตอร์พ่อของเขา ซึ่งเป็นสมบัติที่สืบทอดมาจากอิกซ์นอร์ตัน
เพเวอเรล
หนึ่งในสามพี่น้องผู้ครอบครองบรรดาเครื่องรางยมทูต และลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้มีหินชุบวิญญาณในครอบครอง ซึ่งเป็นหนึ่งในสามในเครื่องรางยมทูตที่ตระกูลครอบครองนั่นเองความลับที่ห้า ชื่อเต็มของเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญ ถึงแม้ในหนังเราอาจจะรำคาญเสียงแหลมคร่ำครวญของเธอไม่มากก็น้อย แต่ก็คงปฏิเสธไปไม่ได้ว่า เธอก็ยังมีความน่ารักซ่อนอยู่เหมือนกัน โดยเมเทิลจอมคร่ำครวญ เมเทิล อลิซาเบธ วอร์เรส รับบทโดยเชอรี่ เฮนเดอร์สัน ซึ่งในขณะที่เธอเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ เธอมีอายุถึง สามสิบเจ็ด ปี เรียกได้ว่าเธอมีอายุมากที่สุดในบรรดานักเรียนของฮอกวอตส์เลยก็ว่าได้
I'd try putting it in the water if I were you.
Myrtle.
Oh, hello, Harry. Oh, long time no see. Oh.
ความลับที่หก รูปร่างของผู้พิทักษ์ของทองส์ สาเหตุสำคัญของผู้พิทักษ์ของทองส์เปลี่ยนจากกระต่ายเป็นหมาป่า นั่นก็เกิดจากความรักที่เธอมีให้กับรูบินส์ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่ารูบินส์เป็นมนุษย์หมาป่า โดย เจ เค Rowling ก็ได้อธิบายว่า รูปร่างของผู้พิทักษ์นั้นจะเปลี่ยนไปถ้าหากเขาได้พบกับรักแท้ แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่เปลี่ยนรูปร่างไปอีกเลย ดังนั้นผู้พิทักษ์ของทองส์ก็เลยกลายเป็นหมาป่าไปตลอดกาลนั่นเองความลับที่เจ็ด ใครเกิดก่อนใครกันแน่ แน่นอนว่าเฟร็ดกับจอร์จเป็นฝาแฝดจอมกวนแห่งวิสลีย์ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามโลกแตกของแฮร์รี่ พอตเตอร์เลยก็ว่าได้ ว่าเฟร็ดกับจอร์จใครเป็นพี่ใครเป็นน้องกันแน่ ซึ่ง เจ เค Rowling ก็ได้ออกมาตอบคำถามว่า คนที่เกิดก่อนนั่นก็คือเฟร็ดตามหลังมาด้วยจอร์จแสดงว่าคนที่เป็นพี่นั่นก็คือเฟร็ดนั่นเอง
Not flashing that clipping about again, are you, Ron?
I haven't shown anyone.
No, not a soul. Not unless you count Tom.
The day maid.
The night maid.
The cook.
That bloke who came to fix the toilet.
And that wizard from Belgium.
ความลับที่ แปด ทำไมหางหนอนถึงได้อยู่บ้านกริฟฟินดอร์ ทั้งๆที่มีนิสัยที่ตรงข้ามกันสุดๆ สาเหตุที่หางหนอนหรือปีเตอร์ เพตติกูดอดีตหนึ่งแห่งสายลับของแก๊งเจมส์ พอตเตอร์ ซีเรียส แบล็ก และรีมัส ลูปิน ได้อยู่บ้านกริฟฟินดอร์ ก็เป็นเพราะว่ามันเกิดจากความผิดพลาดในการคัดสรรคนเข้าบ้านที่เร็วเกินไป โดย เจ เค โรลลิง ได้ quote คำพูดของดัมเบิลดอร์ที่พูดกับสเนปในเล่มที่ เจ็ด ว่า บางครั้งฉันก็คิดว่าเราคัดสรรเร็วเกินไป และเมื่อเวลาผ่านไป นิสัยของเขาก็เริ่มออกลาย และกลายเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ
Scabbers! Leave him alone! Get off him! What are you doing? Scabbers!
ความลับที่ เก้า แฮกริดไม่สามารถเสกคาถาผู้พิทักษ์ได้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆ ที่แฮกริดตัวละครผู้น่ารักไม่สามารถเสกคาถาผู้พิทักษ์ได้ เนื่องจากความรู้ความสามารถยังไม่เพียงพอในการไล่เวทมนต์ขั้นสูง ซึ่งคาถาผู้พิทักษ์เรียกได้ว่าเป็นคาถาหนึ่งที่ยากมากๆเลยแหละ และแฮกริดก็ยังไม่มีความสามารถที่จะทำสิ่งนั้นนั่นเอง
Thank you.
It's not every day your young man turns eleven now, is it? Hey?
ความลับที่ สิบ วอร์นอนกับเพทูเนีย มารักกันได้ยังไง โดย เจ เค โรลลิง ก็ได้ออกมาเฉลย ได้เล่าถึงภาพวันแรก ความรักระหว่างวอร์นอนกับเพทูเนีย เริ่มเบ่งบาน มันห่างไกลจากความโรแมนติกมากเลยทีเดียว โดยวอร์นอนพาเพทูเนียไปเดท ซึ่งเป็นเดทที่น่าเบื่อ ธรรมดาสุดๆ ส่วนใหญ่วอร์นอนก็ได้พูดถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าแต่ถึงอย่างนั้นเพทูเนียก็ได้เฝ้าโมเมนต์ที่เวอร์นอนจะสวมแหวนบนนิ้วให้เธอ อย่างไรก็ดี เจ เค โรลลิง ก็ยังบอกอีกว่าเวอร์นอนและเพทูเนียไม่ถูกชะตากับพ่อแม่ของแฮร์รี่ พอตเตอร์เป็นอย่างมาก โดยเพทูเนียปฏิเสธไม่ให้ลิลลี่น้องสาวแท้ๆของเธอมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวในวันแต่งงาน และเวอร์นอนก็ยังพูดถึงเจมส์ว่าก็เป็นแค่พ่อมดอ่อนหัด แม่จริงๆแล้วสองคนนี้ก็ก็เข้ากันอยู่นะครับลูกพี่
Oh, Marge is ill at a funny well.
Dad, look, Harry's got a letter! Hey, give it back, it's mine!
Yours? They'll be writing to you.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อยากให้แอดทำคลิปไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างแล้วดันกันให้มากที่สุด และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ